สวัสดีครับ โรงเรียนวัดปรังกาสี ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนวัดปรังกาสีผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข โดยใช้หลักเกณฑ์มาตรฐาน 5 สอดังนี้ 1. ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ ไม่มีอุบัติเหตุในห้องน้ำ
สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบนั่งยองและชักโครก และมีอ่างล้างมือที่สะอาด และเพียงพอต่อการใช้งาน
สบาย ห้องน้ำโรงเรียนเราครูและนักเรียนสามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะทั้งสะดวกสะอาดและสบาย ซึ่งเป็นคุณภาพพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ
สุขาลักษณะโรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือ มีเจลล้างมือ มีกระดาษชำระ และมีกระดาษห่อสำหรับผ้าอนามัย
มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม สะอาด และน่าใช้
ห้องน้ำโรงเรียนสะอาดมากเลยครับ สวยงามน่าใช้ สุขาดีมีความสุขครับ
ค่ะ จากที่ได้ใช้ห้องน้ำมานะคะ ห้องน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะ สุขาดีมีความสุขค่ะ
หลังจากที่โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ปรับปรุงคุณภาพห้องน้ำทำให้คุณภาพชีวิตของนักเรียน และคุณครูโรงเรียนวัดปรังกาสีดีขึ้น คุณครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ สุขาดีมีความสุขค่ะ
สุขาดีมีความสุข